ครับผมเป็นไงครับการบริการของป.รุ่งเรืองเรา
ดีมากครับผม
ดีมากเนาะเซลล์น่ารักทุกคน
รวดเร็ว นะแล้วทุกคนครับรวดเร็วว่องไวฮะ
จัดไฟแนนซ์กี่วันพี่
ก็ประมาณ2 วันเลยแล้วครับผม
โอ้โห 2 วันรับรถนะจ๊ะ
ครับผม
นะโอเค แล้วของเราบริการหลังการขายเป็นไงครับดีเยี่ยม
ดีเยี่ยมครับผม
มีอะไรบ้างพี่ลองบอกให้คนฟังหน่อย
โอ้โหมี นับไม่ถ้วนเลยฮะมีเยอะมากฮะมีทั้งเรื่องการรับประกันสองสามอย่างไง
ฮะ หลังการขายให้กี่ปี
หลังการขายให้ 2 ปี
ปีบริการฉุกเฉิน
2 ปีนะโอ้โห
แต่บริการฉุกเฉินอีก
ครับผม
แถมบริการฉุกเฉินอีก1 ปีนะครับนี่วันนี้เรามีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจากป.รุ่งเรืองอีกนะครับ
1ปีครับผม
เอาออกมาดูแกะกล่องให้ดูแล้ว
เป็น เอาเป็นอันแรกก่อนเลยครับ แก้วน้ำ limited คุมอุณหภูมิไว้นะครับ limited edition นะครับของป.รุ่งเรือง
ครับผม
แล้วอันที่2นี่ครับเดี๋ยวไม่มีที่ใส่เป็นถุงผ้านะครับผม
ครับผม
ครับ มีโอกาสนะครับพี่
ครับ
จะแนะนำคนมาซื้อกับเราไหมครับ
แนะนำครับผมนี่ก็แนะนำมาคนหนึ่งแล้วครับผม
โอเคเนาะโอเค แล้วเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพสำคัญเลยนะครับ
ครับ
รับรถร่ำรวยเฮงๆครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ